ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RomBiz นะครับผมผู้ช่วยแม่ค้าออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดใช้ Account นะครับ Airpay my wallet ของ Shopee นะครับผมอ่าก็ไปกันเลยนะฮะขั้นแรกก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับผมแล้วก็ที่มุมขวาล่างนะฮะจะเห็นคำว่าฉันนะครับ แล้วก็กดฉันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ ตรงการซื้อนะฮะตรงนี้กดตรงการซื้อ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นครับ ตรงประมาณกลางๆนะฮะจะเห็นคำว่า Airpay my wallet นะครับผมพอกดเข้าไปนะฮะพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะให้กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแต่ผมผ่านตรงนั้นมาแล้ว พอกดยอมรับเงื่อนไขเสร็จปุ๊บ ตรงด้านล่างๆนะฮะเราก็กดลงไปที่ กดลงไปที่เปิดใช้งาน Airpay my wallet นะครับ ตรงนี้นะฮะกดไปนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ชื่อนามสกุลวันเกิดบัตรประชาชนรหัสหลังบัตรประชาชนด้วยนะครับ สิบสอง อัน แล้วก็อาชีพใส่ไปให้หมดนะครับผม เสร็จแล้วพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอีกสองอย่างก็คือถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับผมอย่างนี้นะฮะถ่ายรูปบัตรประชาชนเต็มๆให้ชัดๆนะครับผม และถ่ายรูปบัตรประชาชนพร้อมกับหน้าเราด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะกล้องเนี่ยมันสามารถปรับเป็นกล้องหลังกล้องหน้าได้นะฮะแต่ผมพยายามลองดูแล้วนะครับ กล้องหน้าลำบากมากครับผมต้องให้คนช่วยถ่ายให้ก็ลองดูนะฮะประมาณนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็นครับพอเราใส่ข้อมูลไปครบแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราใส่รหัส หก ตัวนะครับผมสองครั้งนะฮะเหมือนประมาณอารมณ์ประมาณบัตรรหัส เอ ที เอ็ม ครับผมเราก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผมมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็เราก็เลือกเติมเงินได้หลาย ๆ ทางนะครับผมมีเติมเงินสแกนเติมเงินก่อนนะครับผมอ่าอยู่ในระหว่างตรวจสอบนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ใช้เวลาตรวจสอบประมาณสักน่าจะวันหนึ่งนะครับผมวันครึ่งเต็มที่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าถ้าพี่เพียงน้องนะครับผมถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรได้กดไปเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ